สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2565 นะคะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์ดวงรายปีปี 2565 ค่ะ ปีเสือทองของชาวราศีมีนกันนะคะ ฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ของดวงรายปีปี 2565 ของชาวราศีมีน จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ปีแห่งดวงชะตาจะดีมากค่ะ ปีเงินปีทองของชาวมีนเลยนะคะ การพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตค่ะ จะได้ทรัพย์สินใหญ่ๆนะคะ จะเกิดโชคใหญ่มีเรื่องอัศจรรย์ใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ การงานค่ะ ชาวมีนปี 64 ชีวิตแบบดุ้มดุ้มดอนดอนค่ะ แบบหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะ บางครั้งเหมือนจะดีก็ดีไม่เต็มที่ค่ะ จะบอกว่าไม่ดีซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะคะ ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ พอที่จะมีช่องทางให้ได้เดินต่อไป ได้ฟันฝ่ามาถึงปี 65 ได้อยู่ค่ะ ปี 64 นะคะ เป็นช่วงวิตกกังวลกับตัวเองล้วนๆค่ะ กับอนาคตนะคะ วิตกกังวลในเรื่องของทรัพย์สินสมบัตินะคะ สุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงมากนักหรอกค่ะ เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่อยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ไม่รุนแรงอะไร แต่ก็เรื้อรังค่ะ รวมไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ คนในครอบครัวก็หาคนจริงใจยากลำบากค่ะ คนเหินห่างนะคะ ตีตัวออกห่างค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือก็คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ ไม่เข้าใจกันนะคะ คุยกันยากอยู่นะคะ รวมไปถึงความรักนะคะ สิ่งดีๆไม่ค่อยจะเจอหรอกค่ะ มักเจอแต่ปิดฝาปิดแปลกไปค่ะ รักที่ต้องซับซ้อนซ่อนรักค่ะ เปิดเผยไม่ได้ต้องปิดไว้นะคะ แอบรัก แอบชอบ แอบแซบค่ะ ถ้าเป็นคู่สามีภรรยาก็ต้องเหินห่างกันอยู่ค่ะ อยู่ไกลๆกัน ไม่ค่อยได้คุยกัน ได้สานสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ก็ยังดี ยังมีช่องทางให้ได้เดินต่อไปอยู่ค่ะ ในด้านของการถูกหลอกถูกโกง เสียเงินแบบง่ายๆ ก็ยังคงมีอยู่ในปี 64 ที่ผ่านมานะคะ ดวงปี 2565 มาแล้วนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ สร้างงานสร้างเงิน สร้างรายได้มาจากปี 64 ยาวมาปี 65 ด้วยเช่นกันนะคะ ปี 64 โอกาสดีๆนะคะ มีค่ะ แต่ก็มีอุปสรรคนะคะ ยากลำบากเหลือเกิน จนถอดใจออกไปแบบง่ายๆนะคะ อารมณ์น้อยๆ งานมีเยอะค่ะ แต่ก็ไม่ทำนะคะ เบื่อๆเซ็งๆเลยล่ะค่ะ ปี 65 นะคะ ต้นปี ช่วงมกรากุมภามีนาค่ะ ช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ต้องประคับประคอง ระมัดระวังกันอยู่นะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ต้องเฝ้าระวังค่ะ การเงินก็หมุนกันพลวันกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและกันค่ะ ผิดอกผิดใจกันอยู่ จะทำอะไรก็ เอาความชัวร์นะคะ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนละค่ะ ไม่เล่นเกมเสี่ยงอีกแล้วละค่ะ หลายๆอย่างจะเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ตามลำดับขั้นนะคะ ทำงานไปก่อนค่ะ กินตามน้ำไปก่อนนะคะ ยังไม่เหมาะในการตัดสินใจอะไรสำคัญหรือขยับขยายปรับเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆค่ะ สังคมเพื่อน คนรอบข้างยังคงมีความขัดแย้ง เอารัดเอาเปรียบนะคะ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันค่ะ กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หัวหน้าเจ้านายหรือพ่อแม่นะคะ หลีกเลี่ยงการปะทะทุกกรณีนะคะ อารมณ์เนี่ยค่ะ ลดลงบ้างนะคะ เอาความดี ความอุตสาหะเข้าสู้ค่ะ ตอน 3 เดือนนี้มองไม่เห็นคุณค่าคุณหรอกค่ะ พอขยับเดือนเมษายนไปถึงธันวาคมแล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปชาวมีนดวงชะตาจะดีมากค่ะ จะเกิดโชคเกิดลาภขึ้นมานะคะ 9 เมษายนจะเกิดเรื่องอัศจรรย์ใจเรื่องของตัวเองค่ะ เรื่องดีมากต่อชาวมีนเลยนะคะ เรื่องเด่นเรื่องงานนะคะ มีภารกิจอะไรที่ทำอยู่นะคะ จะเกิดความสำเร็จเป็นอย่างดี ใครที่ตกงานอยู่จะได้งานทำค่ะ ใครมองหางานที่ชอบจะได้สมหวังแล้วนะคะ อยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานจะได้ตามใจหวังค่ะ ใครที่ไม่ได้ย้ายงานเปลี่ยนงานก็จะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งค่ะ มั่นคงขึ้นนะคะ มีคนสนับสนุนมีบริวารที่ดีมากขึ้นอยู่รอบๆตัวค่ะ ใครที่ถูกแกล้งนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู จะพลิกผันเปลี่ยนไปค่ะ ผู้ใหญ่จะหันกลับมาสนับสนุนมากขึ้นนะคะ หลายๆคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยซ้ำไปนะคะ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะงานราชการจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยล่ะค่ะ ผลงานที่ผู้ใหญ่ไม่เคยสนใจจะถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาด้วยแล้วนะคะ อาชีพอิสระเจ้าของกิจการนะคะ จะได้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ผลิดอกออกผลกำไรมากมายนะคะ ปี 2565 นะคะ แสงแห่งปัญญาค่ะ ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปจะได้พบโอกาสดีๆค่ะ การสร้างงาน สร้างเงิน สร้างรายได้ มีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ไอเดียเกิดความคิดดีๆ มีโอกาสได้เรียนรู้ ความรู้ใหม่ๆบางอย่างที่สามารถต่อยอดในธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ภาพรวมแล้วนะคะ โอกาสดีของชาวมีนจะเปิดกว้างขึ้นค่ะ จะเจอโอกาสมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ภาระในปี 65 จะเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ก็ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาก็แล้วกันนะคะ มีความสามารถเหนืองานค่ะ มีความรับผิดชอบดูแลจัดการแก้ไขปัญหาภาระหน้าที่ต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบๆข้างจะปรับตัวดีขึ้นค่ะ ศัตรูจะหันกลับมาเป็นมิตรนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะหันกลับมาหนุนนำเจ้าชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ จะมีบริวารสนับสนุนดีมากค่ะ ความขัดแย้งจะลดน้อยไปค่ะ คู่กรณีจะไม่หือเกรงกลัวบารมีของชาวมีนนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ โอกาสดีๆแบบนี้ 30 ปีจะมีครั้งนะคะ ดังนั้นจะได้ของใหญ่ๆล่ะค่ะ ที่ดินบ้านมรดกอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ อะไรก็ตามที่ผลักดันมานะคะ ตั้งแต่ปี 64 นั่นแหละค่ะ และยังไม่สำเร็จปี 65 จะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เป็นปีที่ชาวมีนต้องได้ลงทุนนะคะ ลงงบไปทำอะไรเยอะอยู่ค่ะ ก่อให้เกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาค่ะ เช่นบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ปี 65 กระเป๋ารั่วแน่นอนค่ะ แต่ให้เน้นไปในการลงทุนทรัพย์สินใหญ่ๆจะดีกว่านะคะ การจับจ่ายใช้สอยยังคงมีสติดีอยู่นะคะ ยังคิดและวางแผนจัดการได้เป็นระบบและเป็นระเบียบดีอยู่ค่ะ ในปี 65 นะคะ คาดหวังในทรัพย์สินใหญ่ๆ จัดการได้เลยค่ะ จะได้แน่นอนเลยนะคะ หากเงินไม่พอนะคะ แค่เจรจาจะได้รับการร่วมมือทุกๆด้านแน่นอนค่ะ แม้แต่การผ่อนชำระก็เป็นได้เลยนะคะ การทำธุรกิจซื้อมาขายไปจะทำได้ดีมากในปี 65 ค่ะ รวมไปถึงรายได้ที่มาจากต่างประเทศนะคะ อาชีพที่ 2 ที่ 3 ค่ะ อาชีพรับๆ ไม่มีหน้าร้านละค่ะ ล้วนแต่จะสร้างเงินสร้างรายได้จะปังมากๆในปี 65 ค่ะ ชาวมีนเป็นเสือซ่อนเล็บคอย support อยู่นะคะ คอยช่วยเหลืออยู่ค่ะ ปี 65 จะเป็นตัวแปรหลักสำคัญในการทำมาหารายได้ ต้องรับผิดชอบเป็นหัวหลักเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณล้มข้างหลังคุณก็จะล้มด้วยนะคะ สำคัญมากค่ะ จะมีคนมาพึ่งพาอาศัยบารมีของคุณเยอะมากอยู่นะคะ งานที่จะสั่งสอนงานที่พูดจาจะมีคนเชื่อถือพูดเล่นๆ คนยังเชื่อเลยค่ะ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยคำพูดได้เลยนะคะ ในปี 65 จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก่อให้เกิดโชคลาภโชควาสนาอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันนะคะ ความรักก็จะให้โชคปังมากค่ะ คนโสดจะได้พบคู่นะคะ พบคนรัก คนถูกอกถูกใจปี 65 นี่แหละค่ะ เป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่จะมาส่งเสริมในเรื่องของความเป็นอยู่ การงานเพื่อการพัฒนาขึ้นไปอีกค่ะ ดวงความรักปี 64 กับปี 65 แตกต่างกันมากเลยนะคะ ปี 64 ที่ผ่านมานี้นะคะ ต้องพูดว่าไม่โอเคเลยค่ะ ผิดฟ้าผิดแปลกพอสมควรอยู่นะคะ ไม่เป็นน้อยคุณก็ไปเป็นน้อยเขาวุ่นวายจริงๆค่ะ จุกจิกมีปากเสียงถกเถียงกันบ่อยๆค่ะ เป็นแบบนี้ละค่ะ รอให้ผ่านสงกรานต์ไปแล้วจะดีขึ้นเองนะคะ คนมีคู่ครองนั่นแหละค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ถ้าจะตัดสินใจอะไรสำคัญให้ตัดสินใจหลังสงกรานต์นะคะ จะดีค่ะ คนโสดจะได้พบรักในที่ทำงาน มีการประสานงานกันพัฒนามาจากการติดต่อประสานงานนะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ต่อเติมความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วมีแฟนแล้วนะคะ จะให้โชคดีๆค่ะ จะเป็นตัวแปรสำคัญในการเกื้อหนุนก่อเกิดความสำเร็จในชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์ก่อร่างสร้างตัวค่ะ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ตั้งหลักปักฐาน ไม่มีเวลามาจูจีกันหรอกค่ะ ไม่ใช่ความรักหวานแหววนะคะ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ ถือว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เห็นอกเห็นใจกันซะมากกว่าค่ะ ด้านสุขภาพกันนะคะ สุขภาพของปี 65 ด้านสุขภาพพลานามัยจะแข็งแรงดีขึ้นมากเลยค่ะ ไม่เจ็บป่วยออดๆแอดๆเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ กินอิ่มนอนหลับสบาย ทานอาหารอร่อยก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ระวังแต่โรคอ้วนมากกว่านะคะ สาวๆ สรุปประเด็นนะคะ โดยรวมดวงจะปรับตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ 9 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ช่วง 3 เดือนแรกยังคงต้องประคับประคองไปอยู่นะคะ แต่ก็จะปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับไปค่ะ แต่ก็เห็นผลจริงๆจังๆก็ประมาณเมษายน 65 นั่นแหละค่ะ จุดที่ต้องเตือนนะคะ การเงินยังคงต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีอยู่นะคะ อย่าชะล่าใจนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะก็ให้เอาไปลงทุนกับทรัพย์สินใหญ่ๆไว้นะคะ อสังหาริมทรัพย์ที่เปลี่ยนมาเป็นเงินยากๆนั่นแหละค่ะ ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเก็บเงินสดไว้ไม่เหลือให้เห็นเงาเลยล่ะค่ะ ขอให้ปี 65 ขอให้เป็นปีที่ดีของชาวมีนนะคะ ปีเงินปีทองมีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ในการงานมิตรภาพก็มีแต่คนดีๆเข้ามาค่ะ หวังอะไรก็ขอให้ทุ่มเท มีศรัทธา มีใจต่อสิ่งที่ทำนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง การเงินอย่าได้ละเลย อย่าประมาทนะคะ ถึงแม้จะมีช่องทางทำมาทำเงินเยอะ มีเงินเข้ามาเยอะแต่ชะล่าใจอย่าคิดว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ การเงินจะขึ้นขึ้นลงลงวูบวูบวาบวาบนะคะ การเงินต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีเลยล่ะค่ะ ยังน่าห่วง อย่าไปทุ่มลงทุนจนเกินงบตัวเองไปนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองค่ะ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมีนที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกขึ้นมาเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิด ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วเวลาจะออกไปข้างนอกก็ต้องปิดแมสนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน